พี่คิดว่าพี่คิดจะขอไบกี้เป็นแฟนไหมครับ
บอกไปที่ว่าเราเป็นอะไรกัน
เออเป็นแฟนกัน
君の虜にな。
ขาไปไม่เป็นไรพอขากลับมาตำรวจขี่ตามหลังมาเลยแล้วตำรวจขอค้นว่าในกระเป๋ามีอะไรทำงานอะไรในรถอีกคันนึงเฮ้ยมารู้ได้ไงว่ากูมีรถอีกคันนึงแสดงว่าเขาตามอยู่นานละ
เขา ใช่เขาตามอยู่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่ผมหนำข้ามเหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับ
บางตอง
บังตาล
อ๋อบางตาล
บังตาล วันนี้เรามาทำอะไรกันบังตาล
วันนี้เราจะมาชำแหละรถเล่น
ใช่เราแบบเราเบื่อจังหูแล้วนี่แบบจอดไปที่บ้านเฉยๆไม่ได้ขี่เลยจำเลยเอาไปขายทิ้งตุ้ยไม่ใช่
ใช่
เราไปตั้งคำถาม Q&A ไว้ในชุมชน YouTube
ใช่เลย
เกี่ยวกับว่ามีใครที่อยากสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับตัวรถหรือว่าตัวเราก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา
ใช่จาก
ก็มีคอมเมนต์อยู่ประมาณ
8 ล้านคำถาม
ตัวเหลี่ยมมันต้องเร่งเป็นหลานกับซ้ำแล้ว <laughs> ประมาณหลักร้อย
หลักร้อย
แล้วก็คัดมาวันนี้เราก็จะตอบแบบเร็วๆนะครับแล้วก็ คำถามไหนที่เคยตอบไปแล้วก็จะไม่ตอบนะทำไรบางท่านทำไรวะ
ดูคอมเมนต์ในสายตาสั้น
มันจะมีคำถามที่เกี่ยวกับไบกี้ด้วยไม่แน่ใจว่าไบกี้จะกล้าเข้ากล้องหรือเปล่าคำถามแรกมา
พี่แต่งรถไปทั้งหมดกี่แสน และมีรถคันไหนแนะนำบ้าง
แต่งรถคันนี้ไป 250,000 แล้วก็ X-Max นี่ประมาณ 3-4 หมื่น
ว้าว
ประมาณนั้นแล้วก็มีรถคันไหนแนะนำบ้างผมว่าแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนนะแล้วก็ลักษณะการใช้งานของแต่ละคนเหมือนอย่างเช่น
ใช่เลย
เหมือนสมมุตินะพี่ไปอยู่บนเขาบนดอยเงี้ย
เออ
แล้วแบบพี่ซื้อแบบรถที่มันไม่ค่อยเข้ากับการใช้งานของพี่พี่ก็ไม่รู้จะขี่ไปไหนจริงไหม
ใช่ แนะนำเลยถ้าบนดอยต้องเอสพัน
S1000 เราจะได้เอาไปไถขึ้นดอยเลยยกล้อมัน
อืมใช่ ใช่
ทุย
ไม่ใช่
เอาที่มันเหมาะกับการใช้งาน
ใช่เลย
คำถามต่อไป
อ๋อระหว่างคลิปที่ไม่ได้ปิดกระเป๋าปีที่แล้วกับปีนี้อันไหนแรงที่สุดครับ
อุ้ยพี่ว่าปีนี้
หมายถึงรถเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อยอดวิว
มูลค่าความเสียหายนะพี่คิดนะมูลค่าความเสียหายถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยคือเราได้กลับมาใช่ไหมแล้วก็โทรศัพท์มันก็ยังสามารถใช้งานได้ตังก็ไม่หาย
อ๋อ ใช่ ใช่ ใช่
แต่ปีนี้เนี่ยโทรศัพท์ที่แตกไปก็คือ
ใช่หมดเลย
43,000 แล้วก็ยังต้องผ่อนต่อแล้วก็จะมีกุญแจบ้านกุญแจมอไซค์กุญแจมอไซค์เนี่ยถ้าทำใหม่ก็ประมาณ
ใช่
29,000 ประมาณนั้น
ก็ทำไปแล้วด้วย
แล้วก็ทำแล้วด้วยแล้วก็จะมีพวกบัตรเครดิตบัตรประชาชนบัตร ATM โอ้มูลค่าพี่ตีแล้วประมาณเกือบแสน
เกือบแสน
เกือบแสนปีนี้ก็เลยหนักหน่อย
ค่าเสียเวลาอะไรเยอะแยะเลย
ใช่
คำถามต่อไปเลย
อือฮึ
อยากเห็นนายมะขามแต่งรถแนวดำทั้งคันเลยครับแบบดุๆคิดว่ามีโอกาสไหมครับ
เฮ้ยถ้าแนวดำทั้งคันนี่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่น่าจะเป็นจำพวก X-Max
ใช่
แต่ถ้าเป็น Z800 นี่ก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแฟริ่งมันดำหมดใช่ไหม
ไม่เหมาะ ไม่เหมาะไม่เหมาะถ้าเป็นแบบแนวตัวพันแบบแต่งดุๆอะไรแบบนั้นสวย
ใช่ ใช่หรือไม่ก็อาจจะเป็นรถจำพวกกระบะแนวดำมันจะเป็นสไตล์อเมริกา
ใช่ใช่
มันก็จะเหมาะ
วัยรุ่นอเมริกาหลุดตูด
ใช่จุ๊ย
ตูด
<laughs> เหี้ยอะไรกัน
ตอนนี้นายมะขามอายุเท่าไหร่
อายุ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะตา
เนี่ยเท่าไหร่นะ ไม่ใช่เท่าไหร่
ไหลกูประมาณ27 28
ไม่ใช่
กูอายุ28แล้วกัน พี่อายุ28ปีเกิด2537
คำ <coughs> ถามต่อไปเลย
มันอ่านนาน อ่านนานนะ
เอ้าถูกเวลาจะได้คลิปยาวๆ
คลิป10นาทีนี่มึงอ่านไปประมาณ20นาทีแล้วสุดท้ายมึงก็ต้องมาตัดให้เหลือ10นาที
พี่มะขามครับพี่มีธุระพี่มีธุรกิจเบื้องหลังอะไรบ้างครับ
ธุรกิจเบื้องหลัง
นอกจาก YouTube
อ๋อนอกจาก YouTube ก็จะเป็นขายแผ่นป้ายทะเบียน
มา
นะครับ mnf RiderTH ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เป็นแผ่นป้ายทะเบียน
ได้เลย
คาร์บอนนะครับเป็น ABS เป็นแบบไทเทเนียมนะครับมีนะครับลอง inbox เข้ามาตอนนี้ก็ลดราคาอยู่แล้วก็นอกจากนี้ก็เคยพูดไปแล้วหลายครั้งว่าตาล
อ่าครับ
มึงล่อหมาเลย <laughs> มายืนด้านหน้านี
โอ้ยแล้วนะ
่ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นคอนโดมิเนียมเป็น
ว้าว
อสังหาที่เราซื้อไว้ทีนี้เราก็ปล่อยเช่าไปเรื่อยๆนะครับในยุคเมื่อก่อนเนี่ยนะมะขามมีตังไง
ใช่โอ้ยรวยอ่ะ
รวยไงโอ้ตอนนี้จน
ตอนนี้
<laughs> เมื่อก่อนนี่รวยแล้วก็เลยแบบน้าเนี่ยเห็นความแบบลูกหลานเนี่ยมีเงินใช่ไหมแทนที่ว่าจะเอาไปถลุงกับการแต่งรถ
เออ
ก็ไปลงกับอสังหา
อ๋อไม่แต่งรถเต็มแล้วไง
แต่งรถเต็มแล้วแต่งรถแบบไม่คิดเลยแบบ 3-4 หมื่นต่อวันนี่แบบไม่คิดเลยก็เลยเอาตังค์เนี่ยไปลงกับอสังหานะครับซื้อห้องหนึ่งประมาณ1.5 ล้าน 1.5 ล้าน 1.5 ล้านหลายๆห้องนะครับก็ปล่อยเช่าให้กับคนจีนคนญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยนะครับ
คนญี่ปุ่น
ก็รับเป็นรายเดือนไปนะครับมาเรื่อยๆ
คำถามต่อไป พี่ชอบขับคันไหนบ่อยที่สุด
รถที่มีก็จะเป็น Z800 ใช่ไหมเฮ้ยลองรถมาหลายคันแล้วแหละแต่ที่ชอบสุดๆเลยใช่ไหมในฐานะที่เราเป็น biker วตาล
มา
แน่นอนว่าสิ่งที่เราชอบขี่ที่สุดก็คือ
คือบิ๊กไบค์
กระบะ
biker เลยครับกระบะ
มันยังไงล่ะนี่ขณะที่เราถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ฝนก็ตกว่ะตาล
ว่าแพะว่าแพะเลยตอนนี้
ใช่แล้วเราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เลยว่ะมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมจะออกไปซื้อของหน้าเซเว่นเนี่ยมันก็กระเด็นฉูดเรือลากาเคลมัน
อย่าให้ออกทริปแล้วกันมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีออกทริปอะ
ผมก็เลย ถ้าออกทริปเนี่ยได้แต่ถ้าใช้งานเนี่ยผมว่าผมชอบกระบะมากกว่าว่ามา
เขาถามว่าขับคันไหนบ่อยสุดไม่ใช่เหรอ
คันไหนบ่อยสุดอ่ะ
เออ
คันไหนบ่อยสุดก็คันนี้บ่อยสุดแต่ถ้าชอบขี่ชอบขับมากที่สุดคือกระบะ
เออ เออโอเคจบ Z9 เอ้ย Z800 Z900 ตัวไหนแรงกว่ากัน
Z900
ก็ชื่อก็บอกโอเคไปต่อเลย
ใช่
เมื่อไหร่พี่มะขามจะล้างคอท่อครับ ดำบิกบิก
<laughs> เมื่อกี้แล่แต่คนต่อขนาดนี้กูล้างเอาไปตั้มตายายเลย ล้างจอดล้างจอดเลยไม่ได้ออกไปไหนเลยนี่พอออกไปหน้าเซเว่นปุ๊บก็ขอต่อดำเหมือนเดิมนะถึงลุยล้างน้ำตายายอะไรหรือไม่เราก็ใส่เท่ๆ
เออจบ พี่หน่อยครับ
คอท่อไทเทเนียมก็
พี่หน่อยครับ
18,000เรา
พี่หน่อยครับ15,000ก็ได้ไหม
พี่น้อยครับพี่น้อยได้ยินคลิปนี้ที่ <laughs> inbox มาด่วนเลยครับ
พี่หน่อยครับ
คำถามต่อไป
พี่ตองเอ้ยน้องตองอายุเท่าไหร่
น้องตองอายุเท่าไหร่ไบกี้อายุกี่ปี 19 ปี
19 ปี
ใช่19 ปี
พี่มะขามเกิดจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
โอเคคำถามต่อไป
เร็ว
พี่คิดว่าพาไบกีไปเกงอีกไหมครับ
ไบกี้อยากโดนแกงอีกไหม ทำไมไม่อยาก มาโผล่หน่อยนี่มาโผล่หน่อยมา
มาโผล่หน่อยนี่มาโผล่หน่อย
โผล่มายืนตรงนี้ก็ได้อ่ะยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่ เอ้าไม่มายืนนี่ มายืนนี่มันไม่ได้ยินไบกี้อยากไปโดนแกงไหม
ไม่อยาก
ทำไมไม่อยากอ่ะ
เหนื่อย
ทำไมเหนื่อยอ่ะ
ไม่ชอบพี่บามแล้ว
<laughs> ไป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  ไบกี้มาเที่ยวเอาคำถามต่อไป
ต่อไปพี่คิดว่าพี่คิดจะขอไบกี้เป็นแฟนไหมครับ
เอาไบกี้มาอีกรอบนึงมาอีกรอบนึง บอกไปที่ว่าเราเป็นอะไรกัน
เออเป็นแฟนกัน
君の虜になって。
โอ้ย จิบห้าเลยไม่ใช่
ดราม่าเลย
คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราไปเจอกันตรงที่ว่าน้องเนี่ยรถเสียใช่ไหมแล้วปรากฏว่าสงขลาเนี่ยกลุ่มรถเนี่ยมันมีไม่เยอะ
ใช่ ใช่
ทีนี้เวลาเราไปขี่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เจอกันบ่อยๆนายมะขามก็เลยชวนทำคลิปนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกันจริงๆไบกี้เนี่ยก็จะไปขี่กับหลายกลุ่มเลยเพียงแต่ว่าไบกี้เนี่ยอยู่ใกล้บ้านพี่
ใช่
ก็เลยแบบมาขี่รถด้วยกันบ่อยทีนี้ไอคอนเทนต์คู่จงคู่จิ้นอะไรเนี่ย บางคลิปไบกี้ก็รู้อยู่แล้ว ก็คือแบบเราก็บอกคอนเซปต์แต่ว่าเราจะถ่ายคลิปประมาณนี้แต่เหมือนคลิปแกล้งคลิปอะไรเงี้ยไบกี้ก็จะไม่รู้
ใช่ เราเอาไปแกงไง
เสียงร้องโหยหวนนี่คือแบบมาจากใจเลย
ร้องจริง
ร้องจริงกลัวจริงๆก็เกลียดพี่จริงๆ
จริง
ไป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  อ่ะคำถามต่อไป
นะ ช่วงนี้ลงไปขี่รถกับพี่มะขามได้ไหมครับตอบหน่อยนะครับ
ช่วงนี้งดก่อนเพราะว่าฝนตกอยู่ถึงมาพี่ก็ไม่ได้ออกจากบ้านเหมือนวันนี้ก็จริงๆจะออกจากบ้านแต่ก็ฝนตกก็ไม่ได้ไป
ใช่ ใช่ เมษาอะไรวะฝนตก
เมษาฝนตก
พี่สูงเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่ครับพี่สูงเท่าไหร่พออายุตอบแล้ว
สูง180อายุ28 180ค้ำเส้น800ก็จะประมาณนี้
ไม่เขาไม่ได้ถามจริงลงเลย
ไม่กูน่ะจอดไปแล้วไง
<laughs>
กู อยากทำคลิปให้มันยาวๆไง
อ๋ออย่างนี้ไม่ใช่ยาว
เอาต่อ
โอ้ยคำถามนี้ยาวอะพี่ช่วยบอกความยากของการทำ YouTube หน่อยครับผมกำลังทำช่องรถแบบพี่จะเอาเป็นแรงบันดาลใจ
คำถามนี้ดีสุดแล้วในบรรดาคำถามที่ถามมา
ให้เลย
<laughs> ทำคลิปมอเตอร์ไซค์ลง YouTube สิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะต้อง เจอก็คือสภาพอากาศ
ใช่
เนี่ยเหมือนวันนี้เราคิดว่าเราจะไปข้างนอกปรากฏว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจเราไปไม่ได้นะครับ
เราก็ทำอะไรไม่ได้
สิ่งที่สองก็คือด้วยสภาพรถของเราแน่นอนว่าคุณซื้อรถมาคุณก็ต้องแต่งใช่ไหมแล้วถ้าแต่งแล้วมันบางทีแบบคุณไปขี่ในเขตชุมชนแล้วแบบเสียงดังอะไรเงี้ยคุณก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ ใช่ ใช่แล้วบอกตัวเองนะ
ที่ไม่ดี แล้วถ้าคุณขี่เร็วคุณก็โดนด่า
โดนดราม่าดราม่าเยอะเลยเยอะแยะเลย
ถ้าคุณพูดหยาบคายพูดไม่เข้าหูใครเขาก็ด่าแล้วก็ไม่ด่าคุณคนเดียวเขาก็ด่าทั่วเลย
ใช่เขาเหมารวม
นะครับ ใช่ทีนี้เวลาคุณจะไปติดกล้องที่หมวกใช่ไหมแล้วคุณจะไปทักใครสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้พอใจนะเพราะว่าเขาก็
ใช่
ไม่ต้องการที่ออกกล้อง
ใช่เผื่อเขามากิ๊กเขาแล้วเกมอะไรแบบนี้
ใช่
ชิบหายนะ
สมมุตินะสมมุติพี่ถ่ายคลิปอยู่แล้วพี่ถ่ายคลิปเห็นตาลแต่ตาลไม่เห็นพี่
อ่ะ
แล้วตาลไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าเนี่ยกูไม่ได้อยู่สงขลานะเว้ยกูอยู่ต่างจังหวัดแล้วเพื่อนมาเห็นว่าเฮ้ยตาลอยู่สงขลาตาลเกม
เออ อยู่ต่างจังหวัด ใช่
นะประมาณนั้นเวลา ถ่ายคลิปที่เกี่ยวกับรถก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ
คำถามต่อไป คนขี่บิ๊กไบค์เคยโดนตรวจเยี่ยวไหมผมขี่รถเล็กไม่รู้ทำไมโดนทุกที
อ๋อสมัยตอนที่ตาลขี่รถเล็กตาลเคยโดนตรวจเยี่ยวไหม
เคย
ทำไมวะเขาตรวจทำไม
หน้าอย่างกับโจรเมื่อก่อนเดฟอะเดฟผอมแห้งเลย
อ๋อถ้าตาลบอกว่าบุคลิกตาลเหมือนโจร
อืม
งั้นก็เหมือนพี่เว้ยพี่เนี่ยไม่ค่อยได้ขี่รถเล็กแต่พี่มาจับบิ๊กไบค์ปรากฏว่าเมื่อก่อนนี่เดฟสูง 180หนัก68 แล้ว
เดฟ <laughs> ผม65 180
แล้วหน้าดิฟ
หน้าตอกเลย
ใช่แขนขานี่เดฟแล้วเวลาเจอด่านเนี่ยก็คือโดนตรวจเยี่ยวประจำ
ใช่
แล้วเขาจะหลอกถามว่าดูดมาหรือเปล่า ดูดมาหรือเปล่าหรือว่ากินท่อมมาหรือเปล่า
ว่าเสพมาเปล่า เออ
สมัยนั้นกระท่อมยังไม่ปลดล็อก
ใช่
แล้วก็โดนตรวจเยี่ยวต่างจากเพื่อนอีกคนนึงที่แบบขี่ผ่านไปแบบชิว
อืมเขาดูรูปร่าง
ๆมีครั้งหนึ่งพี่อยากจะเล่าเหตุการณ์ตอนที่พี่อยู่สุราษฎร์เว้ยตอนที่อยู่สุราษฎร์เนี่ยพี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่2คันก็คือเจ้าใบเตยก็คือนินจา250แล้วก็
อ่ะ
Z800 ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าพี่เนี่ยทำงานที่เกี่ยวกับ ในสื่อออนไลน์ไม่จำเป็นจะต้องไปทำงานบริษัทวันๆพี่ก็เลยอยู่แต่ห้องแล้วก็ทำงานหน้าคอมใช่ไหม
อ่ะ
แล้วพอตอนเย็นๆเนี่ยพี่ก็จะออกไปขี่รถเล่นหรือไม่ก็ซื้อของแต่งรถเข้ามา
เจ็ด
วันหนึ่งขี่รถหลายเที่ยวมาก
เออ
ออกไปออกมาแล้วก็รถไม่ซ้ำคันอีก
โอ้
ทีนี้มันก็เลยเป็นที่เพ่งเล็งของตำรวจ
ฟอกหรือเปล่า
ใช่ มีสายบอกเข้ามาว่าเนี่ยไอ้ซอยนี้เนี่ยมันมีคนที่ค้ายาขี่บิ๊กไบค์อยู่2คันเข้าออกหมู่บ้านนี่เป็นประจำงานการไม่ทำ
<laughs> ว้าวรวย อยู่แต่ในห้อง
ค้ายาใช่แล้วบังเอิญวันนั้นเว้ยพี่เนี่ยแบกกระเป้ <laughs> แบกกระเป๋า
เบกกับเป้
<laughs> แบกกระเป๋า
เป๋า
บังเอิญวันนั้นเนี่ยพี่แบกกระเป๋าไปใช่ไหมแล้วกระเป๋าพี่มันเป็นใบใหญ่คือพี่เนี่ยเอาโช้คเออรินตัวนี้เนี่ยไปเปลี่ยนขาไปไม่เป็นไรพอขากลับมาตำรวจขี่ตามหลังมาเลย
เออ
แล้วตำรวจขอค้นว่าในกระเป๋ามีอะไร พี่ก็ให้ดูตามปกติแล้วเขาถามว่า
ผมไม่โชคครับ
ทำงานอะไรไหนรถอีกคันนึงเฮ้ยมารู้ได้ไงว่ากูมีรถอีกคันนึงแสดงว่าเขาตามอยู่นานละ
เขา ใช่เขาตามอยู่
นั่นแหละ
เขาตรวจสอบ
เพราะฉะนั้น ขี่รถอะไรไม่สำคัญหน้าตาคุณ <laughs> สำคัญกว่า
ใช่
กินให้อ้วนๆไว้
เออตอนเนี้ย
<laughs> อ่ะคำถามต่อไป
พี่บางตาลถ่ายคลิปกับพี่มะขามเคยมี FC ไปบ้านไหมคะ
มีไหม
เยอะแยะ
จริงเหรอ
โอ้โห
แล้ว
นั่นนั่นนั่น
FC ไปเบิ้ลหน้าบ้านเหรอ
FC ไปบ้าน
แล้วเราว่าไงบ้าง
ดึกๆเลยไหมผมว่าไม่อะไรผมก็เดินออกมาแล้วก็
ชักปืน
นี่หยุดไม่หยุด
<laughs> ไม่หยุดไม่หยุด
เออไม่มันดึกแล้วไงตอนนั้นมันตี 2ตี 3แล้ว แล้วพ่อแม่ผมจะนอนผมโมโหฉุนนะ
ใช่ใช่
ผมเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
ฝากหน่อยแบบอย่าไปเบิ้ลหน้าบ้านเขามันเป็นที่ส่วนบุคคลหนวกหู
ไม่ผมพูดอย่างนั้นแหละผมเป็นคนใจดีบอกน้องครับขอเบาๆหน่อยได้ไหมครับ
ใจดีนะ กูไม่เชื่อ โอเคสำหรับ Q&A วันนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็หลายคำถามอยู่ประมาณ
ครับผม
15-16 คำถาม
ครับผม
แล้วก็จะเป็นคำถามที่ บางทีหลายคำถามเราก็ตอบไปแล้วนะครับ
ครับผม
ในคลิปก่อนๆนะครับก็ไปย้อนหาดูได้นะครับหรือไม่ก็คำถามใหม่ๆ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีมาให้ตอบนะครับ แล้วมึงไม่ถือไมค์ให้ใกล้ปากมันจะได้แบบ
ครับผม
พูดได้ชัดๆหน่อย
มันไม่เท่แรปเปอร์ไอเอียว ครับผม
<laughs> แล้วก็มีบางคำถามที่แบบได้คุยถึงไบกี้บ้างนะครับ พี่กี้รู้สึกแบบปวดหัวไหมแบบอยู่กับพี่ๆนะ ปวดหัวนะ
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนไหม
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนนะ ชีวิตจริงกับในช่องนี้เหมือนไหม เหมือนกัน นั่นแหละอ่ะไบกี้ก็ มาเที่ยวบ่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีอะไรนะครับ ว่าเป็นน้องที่เรา
มานั่งเล่นเกม
พาไปเที่ยวประจำ
มานั่งเล่นเกมกัน
ใช่มาเล่นเกมกันแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วพอฝนแรงก็กลับแล้วขี่MT กลับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ คอมเมนต์ Q&A เข้ามานะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้ามี Q&A ที่นายมะขามอยากจะทำอีกก็ฝากไปคอมเมนต์กันในชุมชน YouTube ของนายมะขามด้วยนะครับ
ใช่เลย เวลาไม่มีคลิปจะถ่ายฝนตกแล้วเนี่ยก็ Q&A ไว้ก่อน
ใช่ ใช่ใช่เพื่อแบบหลายๆคนสงสัยไงยูทูบเบอร์ก็ทำอะไรแต่ละวันเงี้ย
เออ
ไปวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Friends, but on my downfall is toxic. Day one started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever.